น้องบ่สูก็น้องสุบอนจ้ะ น้องฝนตำบักถั่วให้กินจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้
สำบายดีจ้ะป่าลุง
เอาซีมมึงยังสิยั่วเลยติซีม
ตำมะเขือ
มันเป็นจังได
สุดยอดนะ
สุดยอดอีกแล้ว
นุ่มโคตรแซ่บไปแล้ว
แซ่บแซ่บ เอาเขาเรียกเขา มา นอนดู สิเอายกขึ้นแห้งๆติล่ะ เออพี่น้องเจ็บพ้นพี่น้องจ๋าไปตั้งกล้องกินเด้อนะคะเนาะบ่อะไรอย่าห่างจากตั้งกล้องกินเด้อจ้าแต่พี่น้องจ๋า กินข้าวเช้าได้แต่ได้พี่น้องเด้อมี ตำถั่วทอดปลาที่จ้ะพี่น้องจ๋าเพราะมันมีสามตัวจ้ะถ้าปลาทูมันก็มีแค่สองนะคะเนาะอันนี้ทอดปลาที่นะคะเนาะ มันมีสามตัวก็ต้องทีค่ะ
แล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ
ก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะน้องฝนมาเปิดข้าวเหนียวให้แม่แน่ฮ้อนๆไว้ฝั่งนู้นนะคะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวเองจ้ะ
น้องฝนหนึ่งเป็นคนตำเพราะ
นี่
ทั้งตำหมกทั่วทั้งหนึ่งเข่าค่ะ ฝีมือเจ๊ฝนทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆค่ะ
ทอดปลาทูฝีมือคุณแม่
ทอดปลาทูฝีมือพ่อใหญ่ค่ะ บ่ไรแห้งตั้งกล้องอีกเด้อค่ะเนาะ มาจ้ามากินน้ำแพรวาได้ให้นั่งเด้อ มากินน้ำแพรวาได้ให้นั่งเด้อแซ่บๆอันฝีมือน้องฝนฝีมือน้องฝนฝีมือพ่อใหญ่ทอดจ้ะ แพรวาซักผ้าค่ะ
สวัสดีครับกินข้าวด้วยกันนะครับเด้อมีปลาทูตำตุ่มถั่ว
ตามสมควร
ยังไม่ได้ไข่เจียว
จ้าตำสมทั่วนั่นล่ะเออตำสมน่ะ
ไม่ได้ไข่ต้ม ไข่ไม่มี
ไข่มดแม่นเนาะพี่น้องเอ้ย มาค่ะพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้องบ่สุขคนมองสบอนจะอีกรอบจ้ามากินข้าวแล้วไม่ว่าจะพี่น้องจ้า ทอดปลาทูนะคะทอดปลาทูแล้วก็ตำถั่วฝีมือน้องฝนทอดปลาทูฝีมือพ่อใหญ่ ส่วนแพรวา เป็นผู้ถ่ายคลิปแล้วก็กินค่ะอร่อยค่ะ แสงมันอันนี้สะท้อนเนาะไปทางนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้ดีกว่าแสงมันสะท้อนไปเพราะ ใจ เอาทุบเอา เสียงมันสะท้อน โอ้สางมันสะท้อน บ่ได้กินจักเทื่อหรอกพี่น้องเอ้ยค่ายากเรื่องโทรศัพท์ มันสิมอๆกันเด้อพี่น้องเพราะว่าแสงมันจ้ะ แสงเขาเนาะ ข้าวเหนียวใหม่ อันนั้นพ้นหนึ่งค่ะ พ้นจัดการเบิด ตำถั่วค่ะ แล้วมันจับก่อนเอาโดดกินโดดยุบในหันกับยุบเฮ็ดโดดจะได้กับเฮ็ด จะกินแบบนี้เอา
เดี๋ยวกลับมาจะเอาไข่
คนไปจานไม่ได้อันหนึ่งไป จานไม่ได้ใส่ปลาทูนี่นะ
โอ้ที่จับโอ้ที่จับมาใส่นี้
เอา
เนี่ยมันออกก็ที่ลงมาจานใส่อะไรอันนี้อะไร
น้องฝนเอา
แต่กินเข่งมันกินอะไร
อีแสกกับอีขวาจังสิได้ตีกันหยังวะ มืดๆสีแจ้งๆให้ฟังเด้อ ไปพูดเอาหรอก เอาแห้งๆเอาจานใส่เอา
เรื่องรับว่ามีเตียนอะไรอันไง
ใส่ในไปไหม
ทั้งวันแค่ใส่นี่นะ
ทั้งหน่อยใส่เรียบร้อยแล้วทั้งไงก็ใส่เรื่อยๆหมดเลย
ใส่เรียบร้อย
จะตอบถามก่อน อามาหน่อยคนเดียวเนี่ยมากิน มันเป็นอย่างหนังมันบ่แซ่บเลย บ่หนังมันใส่ มันเป็นอย่าง ตัวจะกินเหรอ โอ้โอ้โอ้หอนนี่ ปลาทูหอนหอนพี่น้องเลย นี่จะตำสมมะเพชรเนาะ ตำสมเพชรอยู่ยากเลยเหรอ ของหอนตำสมเพชรเนาะ ตำตัว
อยู่
หลอกจ้องเนี่ย เรื่องเนี่ย มันจะยิ้ม เมื่อด้วย เริ่มแห้งไว้เขา
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเรากิน ไม่เปลี่ยน
อะไร ก็กินอยู่กินนี่เตียนนี้
กินหรอ แหมเห็น กินหน่อยได้หลาย ดำๆหน่อย
ไปกินได้ไหม
ก็กินมันก็ดีแล้ว
ว่าจะกินเหรอข้าวเหนียว ไปนั่งข้าวเหนียว ข้าวจุ่มแล้วจะไปหาดวงตา เนี่ยจะไปหาดวงตาจ้ะ ขึ้นอยู่ป่า เสียสลัด อันนี้เรียกสลัดก็ ใครเขา ใครเต็มท้อง ใครไปสู้กินวะครับ นี่มาหน กินเอง
มันตื่นนอนบอกมันพิษนี่ภาษาโมน
มันบ่ซื้อหรอกก็มันจนตี 3เด้300ก็เอาเถอะเว้ย300ก็พอสิว่าซั่นตัว ตี 3เด้เว้ย
สงสัย สงสัย
มันสิบ่บ่ได้
ข่อยก็จะลืมตัวมันง่วงนอนเนาะ คิดหาที่บอกหลังได้
แต่ก็ง่วงนอนอยู่ไสดอก บ่จ้อยๆอยู่
ง่วงเยอะ
แต่ว่าหนึ่งบ่ง่วงนอนแต่ว่า
นี่ใครมันจะกินก็กินนี่
กินมันเบิดก่อน
ใครใหญ่กิน เอ้ยน้ำลายเหรอ
ได้ มาเปิดมาได้ไงเนาะมันจะอยากใครเนาะ มันจะหิวไข่ป่า บ่น้ำได้ได้เนาะเนี่ย กินบ่ฝีมือตัวเอง ฝีมือน้องฝนต่ำพี่น้องจ๋า ทอดปลาทูพ่อใหญ่เพาะ
อืม
มาแล้วกากข้างฝากออกไปหาคนน่ะแค่ อะไรใครกินแต่ก็มีกาก
โอ้ยมันจะไปมาหลังติ แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวสิห่วงข่อยปะน่ะ
แมว
อย่าให้อีลูกอ่อนกิน
แต่มันไปนั่นนะห่วงข่อยนั่น ข่อยคือสิตายตาดับอยู่
แมว
อย่าให้อีลูกอ่อนกิน
คนแง่คนนี้บ่เคยห่วงผู้ใดนอกจากตัวเอง แม่นบ่
อืม
บ่เคยห่วงผู้ใดบ่เคยฮักผู้ใด
อืม
ก็ตบแขวเฮีย
อืม
เก่งห้องแต่หนาเนี่ย ต้องไปลองเนาะ
อืม
ใส่จมอีหยังไป
บอกน้องหัวมวนหยอกกันได้อพี่น้องเด้อ พวกทุกข่อยบ่ได้ผิดกันหรอกไม่ทันได้หยอกกันนี่แหละอื้อๆนี่แหละ หยอกกันพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ปาดโทษนม นมคือตั้งเต่าดีแท้ สบายดีพี่น้องบ่ จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามเอาพอ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของสาวดาว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พระกินพระบ้านของเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้ะ
จ้ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
จ้าไป
ยิงแก้วเนาะ